ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมานะครับเนาะก็เรียกได้ว่าแจกตั้งค่าดึงหัวติดหัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดึงหัวดีๆอยากได้ตั้งค่าดึงหัวเด็ดๆนะครับเนาะก็อย่าพลาดคลิปนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับก็เรียกได้ว่าจะจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าต่างๆนะครับเนาะหรือว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าตั้งค่าตัวใหม่ที่พี่คัดมานะครับเนาะเป็นยังไงนะครับก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าหนึ่งเลยนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าพี่จะ test สามระดับนะครับเนาะระดับคนที่แบบว่าดึงหัวไม่เป็นดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้างและดึงหัวเป็นเลยนะครับเนาะก็คือตั้งค่าที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับเนาะก็มีการ test แบบเข้มงวดเลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าคนที่ดึงหัวไม่เป็นนะครับดึงไปสิบนัดเข้าหัวไปห้านัดนะครับเนาะคนที่ดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้างดึงไปสิบนัดเข้าหัวไปแปดนัดนะครับเนาะและคนที่ดึงหัวเป็นเลยดึงหัวไปสิบนัดเข้าหัวไปสิบนัดเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พี่ตั้งไว้นะครับเนาะถ้าไม่ได้ตามนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าพี่จะไม่เอามาแจกแน่นอนนะครับเนาะและหลายคนนะครับเนาะพี่เห็นไปซื้อในแบบว่า TikTok หรือว่าในช่องทางอื่นนะครับเนาะอันนี้นะครับเนาะพี่อยากขอบอกว่าถ้าจะไปซื้อนะครับเนาะซื้อได้นะครับเนาะแต่ถ้ามาเอาจากช่องพี่จะไม่เสียตังค์นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าพี่ไม่ได้คิดราคาอะไรหรือว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเนาะเพียงแต่ทุกคนเข้ามาเอาตั้งค่าของพี่แคปหน้าจอนะครับเนาะหรือว่าแชร์คลิปวิดีโอพี่นะครับไปต่อเพื่อนได้นะครับเนาะให้ทุกคนได้ใช้ไปพร้อมๆกันนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็คืออันแรกนะครับเนาะก็จะเริ่มจากการตอบสนองหรือว่ามองรอบๆเลยนะครับเนาะสำหรับมองรอบๆอันแรกนะครับเนาะให้ทุกคนใส่ไปประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจะสามารถตั้งได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับเนาะตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบได้เลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะให้ทุกคนตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะถ้าทุกคนตั้งประมาณนี้นะครับมันจะเข้าหัวโคตรดีนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าตั้งประมาณนี้นะครับเนาะทุกคนอาจจะไม่พลาดเลยก็ได้นะครับเนาะเรียกได้ว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือตั้งไม่เป็นนะครับตั้งตามนี้แล้วกันนะครับเนาะต่อมาเป็นกล้อง red dot นะครับให้เราใส่อยู่ที่สองร้อยนะครับทุกคนตั้งแต่อัปเดตใหม่มานะครับเนาะเรียกได้ว่าใส่ต่ำๆไม่ได้เลยนะครับเนาะก็คือต้องได้ใส่สูงๆเท่านั้นนะครับเนาะและบวกกับสเปคมือถือที่ทุกคนเล่นอยู่ปัจจุบันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใส่ที่สองร้อยนะครับเนาะก็คือทุกคนต้องเข้าใจกันแบบว่าคำสั่งแต่ละอันด้วยนะครับเนาะมองรอบๆก็คือปัดซ้ายปัดขวากล้อง red dot นะครับเป็นกล้องที่ติดมากับปืนนะครับเนาะและ scope คูณสองนะครับเนาะก็ตั้งได้เหมือนกันดึงหัวได้เหมือนกันนะครับเนาะตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าได้เลยนะครับทุกคน ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับสำหรับ scope คูณสองนะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นตั้งค่าตัวใหม่นะครับที่แบบว่าพี่เอามาแจกให้ไปฟรีๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ scope คูณสี่นะครับสำหรับ scope คูณสี่นะครับก็ให้เราตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ scope คูณสี่นะครับทุกคนก็ให้ทุกคนตั้งประมาณนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้านั่นเองนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเท่านี้นะครับเนาะก็ถือว่า scope คูณสี่ก็สามารถดึงหัวได้แล้วนะครับตัวคนเท่ามดก็สามารถดึงหัวได้นะครับเพียงแค่เราซูม scope คูณสี่เข้าไปนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคนเออก็จะถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะการแจกตั้งค่าของพี่นะครับและพี่ขอบอกเลยกันนะครับว่ามันโคตรดีนะครับเพราะว่าผ่านการ test นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของลำกล้อง sniper นะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับก็ให้เราใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเท่านั้นนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ใส่ไปประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับทุกคนก็ถือว่าถ้าใส่ประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่ามันจะโคตรดีเลยนะครับเนาะและจะออกมาดีจะจัดกันไปเลยนะครับเนาะแล้วก็มุมมองอิสระนะครับสำหรับมุมมองอิสระนะครับเนาะก็ให้เราใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเท่านั้นนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับมุมมองอิสระนะครับเนาะก็ต้องใส่ประมาณนี้นะครับรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าทุกคนไม่พลาดแน่นอนนะครับถ้าใส่ประมาณนี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมดีๆประมาณนี้นะครับทุกคนก็ไม่ควรพลาดนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะสำหรับการควบคุมนะครับทุกคนก็คือการควบคุมนะครับเนาะก็ให้เราตั้งประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะส่วนที่เหลือนอกจากนี้สามารถตั้งได้ตามใจแล้วกันนะครับเนาะอันแรกก็ให้เราใส่เริ่มต้นนะครับเนาะอันที่สองก็ให้เราแสดงเมื่อ scope นะครับเนาะอันที่สามให้เราเปิดนะครับเนาะอันที่สี่ให้เราเปิดนะครับอันที่ห้าให้เราเปิดนะครับเนาะแล้วก็อันที่หกให้เราเปิดอันที่เจ็ดให้เราเปิดอันที่แปดให้เราปิดนะครับเนาะส่วนอันที่เก้าก็ให้เราเปิดนะครับเนาะก็เปิดปิดตามนี้แล้วกันนะครับถ้านอกเหนือจากนี้นะครับเนาะก็คือสามารถตั้งได้ตามใจนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้านอกเหนือจากนี้นะครับเนาะทุกคนสามารถตั้งได้ตามใจเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือโคตรดีนะครับเนาะและพี่นะครับเนาะเป็นตัวแทนเลยนะครับก็คือเป็นตั้งค่าของพี่เองนะครับเนาะและเป็นการยืนยันนะครับเนาะว่าตั้งค่าตัวนี้ดีจะจัดนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของขนาดปุ่มยิงนะครับเนาะสำหรับตรงนี้นะครับเนาะพี่อยากให้ทุกคนใส่ใจนะครับเนาะและตั้งตามพี่มากๆเลยนะครับเนาะก็คือ สำหรับมือถือหน้าจอเล็กนะครับเนาะก็ใส่อยู่ที่ สี่สิบเก้า นะครับเนาะใส่ประมาณนี้ได้เลยนะครับส่วนมือถือที่แบบว่าผลิตมารุ่นปัจจุบันนะครับเนาะก็ใส่อยู่ที่ ห้าสิบเก้า นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าที่ทุกคนเล่นอยู่ในปัจจุบันนะครับเนาะก็ใส่อยู่ที่ ห้าสิบเก้า นะครับเนาะส่วน หกสิบเก้า คนที่เล่นใน iPad หรือว่าในคอมนะครับเนาะจุดนี้มันมีหลายปัจจัยนะครับเนาะเพราะว่าหลายคนนะครับว่าตั้งแล้วได้อะไรนะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าตั้งจุดนี้นะครับเนาะมันก็มีหลายปัจจัยนะครับที่แบบว่าถ้าพูดไปมันจะยาวนะครับเนาะเอาเป็นว่าทุกคนตั้งตามนี้แล้วกันนะครับมันออกมาดีแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นกราฟิกกันบ้างนะครับเนาะสำหรับกราฟิกนะครับเนาะพี่ขออธิบายตามตรงเลยแล้วกันนะครับเนาะก็คือ มือถือไม่แรงนะครับเนาะตั้งเป็นราบลื่น มือถือกลางๆ ตั้งเป็นราบลื่นหรือว่ามาตรฐานนะครับเนาะส่วนมือถือแรงๆนะครับเนาะแนะนำให้ตั้งเป็นระดับสูงไปได้เลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับมือถือแรงๆนะครับเนาะหรือว่ามือถือที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากรู้นะครับเนาะว่าแรงไม่แรงยังไงนะครับเข้าไปดูสเปคได้หรือว่าเข้าไปดูแรมได้นะครับเนาะก็ไปดูข้อมูลมือถือได้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมา ดี พี ไอ นะครับอยากตั้งก็ได้ไม่อยากตั้งก็ได้นะครับส่วนคนที่อยากตั้งนะครับก็คือ ดี พี ไอ iOS ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี พี ไอ นะครับแล้วก็ ดี พี ไอ Android ตั้งอยู่ที่ สี่ร้อยหาเก้าร้อย ดี พี ไอ นะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตรงนี้นะครับเนาะก็คือสำหรับคนที่แบบว่าอยากตั้งไม่อยากตั้งนะครับก็ขึ้นอยู่กับทุกคนแล้วนะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับผล test ที่ออกมาเป็นยังไงนะครับผล test ที่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เรียกได้ว่าเข้าหัวโคตรดีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ดึงได้ทุกปืนดึงได้ทุกระยะนะครับและที่สำคัญนะครับก็ดึงได้ทุกรุ่นทุกระบบละกันนะครับเนาะตั้งแต่ iOS Android คอมนะครับเนาะก็ดึงได้หมดเลยลากหัวได้หมดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะส่วนคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากจะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์หลักนะครับเนาะอันนี้นะครับก็ต้องขอแจ้งตามตรงนะครับว่าถ้าอยากมาเข้าเป็นสปอนเซอร์หลักนะครับเนาะก็สามารถเข้าได้นะครับส่วนคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเป็น เอฟ ซี นะครับก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บาย